จุงกะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาอุ๋งอิ๋งเฮาครับผม ตอนนี้ครับอยู่กับช่องเสี่ยเอ็ม Jo2 official ครับผม ผมก็ได้เดินทางมาถึงบ้านเสี่ยอาร์มเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก่อนที่เราจะเดินทางไปที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาครับ ไปหาบอสโจ เสี่ยนนท์ พ่อการชัยไหหลาครับ วันนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เล่นอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับผม ก็ห่างจากบ้านเสี่ยอาร์มประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว อีกจักหน่อยก็สิได้ไปหาซื้อของครับผม มาเตรียมต้อนรับนะครับทีมงาน เดี๋ยวเบิ่งว่าสิได้มานี่บ่ น่าสิได้มานี่นะครับผม มาบ้านเสี่ยอาร์มนะครับผม ตอนนี้ผมก็นี่ครับ มาอยู่ในห้องของน้องบอส นี่ห้องตัดต่อครับผม น้องบอสทำอะไรอยู่ครับนี่
ตัดงานครับผม
เอาไปนำกันบ่
น่าจะไม่ได้ไปครับ
อ๋อ ตัดงานแบบตึงๆอ่ะ โอ้ โพดโพ โพดโพ โมกแตง นี่ครับ เดี๋ยวรอเสี่ยอาร์มมาก่อนครับพี่น้องครับ ก็สิไปฮอดพุ้นกันน่าสิ 6 โมง 1 ทุ่มครับพี่น้อง ก็น่าสิทันเช็คซาวด์อยู่ มื้อนี้ผมก็เกี่ยวข้าวเพิ่งแล้วเนาะครับเนาะ เกี่ยวข้าวเพิ่งแล้ว แล้วท่งหนึ่ง อยู่หน้าหลังบ้านครับ ได้น้อยแฮงปีนี้ <laughs> ใส่ปุ๋ยแบบบ่ถึงเนาะ เทิงใส่บ่ถูกช่วงนำ เพราะว่าแบบช่วงใส่ปุ๋ยผมก็บ่ค่อยอยู่บ้านนำ กลับมาอีกเทื่อหนึ่งก็เลยเวลาแล้ว ก็บ่เป็นหยังครับ ก็พอได้กินอยู่ครับ ก็มื้อนี้ก็เลยแล้วทางพุ้นก็ออกมาเลย มาหาสาวน้อยเลยครับผม โอ้ แบบแสบตาครับพี่น้อง สายตาสู้แสงบ่ค่อยได้ คันผมบ่ได้ใส่แว่นเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นแดดประมาณ 4 โมง 4 โมง 11 นาที เนี่ย สู้แสงบ่ได้เลยซุมื้อนี้ ก็คือแบบเฮ็ดงานในห้องคอม สอดแจ้งซุมื้อเนาะ แบบอยู่หน้าจอแบบตลอดเวลาไหมครับ ยามกลางคืนจั่งซี้ เอ้า เสียงผู้ใดว่าสิมาเอาแว่น ได้ยินนะ สวัสดีครับ โอ้ โอ้ จ่อยแท้ <laughs> เสี่ยอาร์มก็ไปออกกำลังกายมานะครับ สุดยอดเลย ระเบียบวินัยดีมาก พู้นน่ะ โอ้ เซ็กซี่แท้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาบน้ำยังนี่
เพิ่งออกกำลังกาย
วันนี้เป็นไงทีมงานมานี่ไหมนี่
พรุ่งนี้เช้า
อ๋อ พรุ่งนี้เช้า ก็คือคืนนี้แหละเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ ตอนนี้เสี่ยอาร์มก็โป๊อยู่ครับ โอ้ เซ็กซี่มาก
เพิ่งออกกำลังกาย
โอ้ แบบหน้าขาวอ่องตองแท้ พู้นน่ะ หน้าขาวอ่องตอง หน้าเรียวโก้แล้ววะ โอ้อย่างนี้ต้อง
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายแล้ว ตอนนี้ผมยังหาฤกษ์ออกกำลังกายบ่ได้เนาะครับ
มีเรื่องความ
แบบทำใจบ่ทันได้ครับพี่น้องครับ โอ้เสียดาย เสียดายแบบน้ำหนักที่กินไปเนาะ ก็อยากออกอยู่แต่ว่าแบบเดี๋ยวบ่ทันได้พร้อมเนาะ อีกจักให้เสี่ยอาร์มแบบลงมาเท่าผมก่อนนี่
พุ่งเลย
ว่าแล้วเป็นไงนี่กิโลนี่ลงไหมเอ้ยลงอีกแล้ว
อันนี้ขึ้นได้เมื่อวานนี้
เท่าพี่เลย
เอ๊ะ
โอ้เกินเดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักแป๊บนึงครับโอเคครับพี่น้องครับเมื่อกี้ก็ไปชั่งน้ำหนักมาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติบ่แม่นอยู่ส่ำเก่าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวรอเสี่ยอาร์ม
อ๋อได้ได้ได้ครับได้
อาบน้ำ เดี๋ยวเราก็สิออกไปซื้อของ
โอเคครับ
ได้ไปซื้อของก่อนไปอาบน้ำแล้ว
อ๋อไปซื้อของก่อนไม่ไปดิ
ไม่รู้ทำอะไร
เออ หมูแล้วหมูไก่
หมูไก่
เออ เลยไปซื้อของมาเตรียมครับผม ต้อนรับทีมงานเนาะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดี๋ยวแต่เบิ่งว่าผู้ใดสิมาแหน่ ตัดผมใหม่ครับพี่น้องย้อมผมพร้อม <laughs> ผมขาวหลาย นี่ กะเมื่อช่วงกลางเว็นเนาะครับประมาณ 10 โมง 11 โมงก็ลงคลิปเกี่ยวข้าวไปก็มีพี่น้อง FC เข้ามาคอมเมนต์ก็โอเคครับขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันนะครับเข้ามาเบิ่งคลิปก็ขอบคุณหลายๆมื้อนี้ก็ สิไปหาสาวน้อยเดี๋ยวถ่ายคลิปให้เบิ่งรัวๆเลยจักสิรัวได้หลายปานใดครับพี่น้อง ก็สิพยายามเฮ็ดให้ได้หลายที่สุดเนาะก็มื้อนี้ครับอยู่ปากช่องครับมื้ออื่นนี่สิมาเล่นอยู่บ้านไผ่นี่ใกล้ๆโคราชใกล้ๆสำนักงานไทยรถแห่ครับประมาณ 10 กว่าโลเนี่ยครับประมาณเกือบ20 นาทีนะครับเพราะว่ามัน ก็บ่ไกลปานใดครับพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นนี่สิรัวๆให้พี่น้องเบิ่งเลย ไปเดี๋ยวสิไปหาซื้อแนวมา ซื้อของเตรียมไว้ก่อนพี่น้องครับเอารถไหนไปนี่เอารถตู้ไปไหมมอไซค์บ่ จัดไป
ไม่น่าพอ
พอไหม
ก็แบบขนของ
ไปกันเลยครับ
จะได้มากวาดบ้านอีกโอ้
นี่เราให้ลูกน้องบอสแล้วจะได้เรื่องไหม
โอ้ บ่เป็นตาดอก
เออบ่เป็นตาดอกเฮ็ดเองคือเก่า
มีไปอยู่เลย
เดี๋ยวนะ พี่ว่านะ ถ้าตรงนี้มันก็
ไม่พอ
มันได้ค่าหยังนั่งกลางลำแล้วกลางเดือนแล้ว แต่ถ้านั่งในเนี่ยไม่พอหรอก
กี่โมงป่า
เออแต่มันก็จะสายเนาะ แต่ถ้าไป ที่พักมันจะไอ้นี้ไหมล่ะ มีที่นั่งไหมล่ะ
เดี๋ยวไปดูที่พักก่อน
เออ
เพราะว่าน่าจะได้ซื้อของ
อ่า ชึบ ชึบ โกโก้โอ้พ่อนะ
น้ำ
เสี่ยอาร์มโอ้เจาหูพร้อมยอมผมนำมาธรรมดา
ฮะ
<laughs> เจาหูพร้อมยอมผมนำ
ใครย้อมผม
นี่แหละพี่แหละ
อ๋อ เจาะบ่
<laughs> บอ
เอาเลย
เดี๋ยวแม่ด่า
ย้อมผมดำเอ้ยเออว่ะเสี่ยเอ็ม
ย้อมผมแม่งติดมือเลยเนี่ยดำปึ๊ดเลยนี่
เฮ้ยรอยจอนโคตรเท่
ย้อมผมแม่โอ้ ล้างบ่ออกเลย น้อยเชิญ แม่งตัดผมมาแม่งตัดให้พี่มันตัดจอนพี่ขึ้นมาครึ่งหนึ่งตรงเนี้ย
ช่วงนี้ ไปตัดที่ไหน
อยู่บ้าน
อ๋อ
เออครั้งแรกเลย เสียวเลยได้เสียวเลย เรียบร้อย
นี่
วะนะ ห้อยจอนยอมผมกับพี่น้อง วันนี้เราก็จะชิลๆ
ช่วงนี้ กินงดแอลกอฮอล์เพราะว่า
เพราะว่าอะไรครับ อ๋อไปหมอสั่งวะ
เขา หมอสั่ง
หมอสั่ง
กินยาด้วยอะไรด้วย
เออเดี๋ยวจะแบบ
เนาะ
ไอ้เท่ากับศูนย์เนาะ
เฮ้ยดูผอมลงเลยว่ะ
พร้อมแล้ว
เออว่ะ
เนี่ยของพี่หน้าเต็มกล้องอึ้งลืงเลยเดี๋ยวให้พี่แบบ
เล่นตัวจ่อยเลย ส่วนสูงอ่ะของบอยใช่ไหม
ทำใจได้ก่อน อันไหนนะ
อ๋ออาจารย์บอลมาแล้ว เอ้ยไฮ
ไอ้
กลับมาเร็วแท้
กลับมาเร็วแท้
เฮ้ยเดี๋ยวไปที่พักก่อนที่พักอยู่ฝั่งนู้น
เออ
ไม่ได้สิเดี๋ยวต้องไปตลาดก่อนแล้วค่อยเข้าไปที่พัก
เซิร์ฟยังนี่เซิร์ฟทีมงานไว้ยัง
ซื้อไปหมดแล้ว
โอเคใช่ไหม
โอเคหมดแล้ว
แจ๋ว
พี่นนท์ด้วย
จัดไปเลย เดี๋ยวจะไปหาซื้อไก่ซื้อหมูไว้แล้วครับพี่น้องครับ ซื้อของเสร็จแล้วปุ๊บ เดี๋ยวก็สิจัดสถานที่นิดนึงแล้วก็จะออกเดินทางเลยเดี๋ยวไปหอดปุ่นก็จะถ่ายคลิปบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับผมกับฝากพี่น้องติดตามนำช่องเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มทั้งสองคนเลย
แม่น มื้อนี้เสี่ยเอ็มออกมา สายจักหน่อยเพราะว่าเข่ามันบ่
แมนเฮ็ดเข่าไอ้เกี่ยวเข่าหลังบ้านเด้พ่อได้กินทั้งปีอยู่
เฮ็ดเข่าอยู่
เก็บไว้แค่นั้นแหละเก็บไว้
ตอนแรกนึกว่า เสี่ยเอ็มจะ นึกว่าตอนแรกเสี่ยเอ็มจะถึงสักเที่ยง เราจะพาไปวิ่งไปอะไรก็เลย
เรียบร้อยเลยมาไม่ทันวิ่งเลย
ไม่เป็นไรเย็นจังหน่อยแล้วเพราะว่าไหนต้องซื้อของซื้ออะไรอีกแล้วก็เลยเตรียมการไว้แล้วเลยว่าจะซื้อของซื้ออะไร
ใช่ ใช่
เพราะว่าถ้าไม่ซื้อตอนนี้นะพอเราไปมาแล้วมันจะ
หมดเด้ ตลาดปิดเด้
หายาก
หายาก
ซื้อยาก
ต้องเตรียมไว้เลย
ต้องซื้อพวก
ใช่
เครื่องส้มตำอีกอะไรอย่างงี้ไหม ก็ไม่อยากให้ยากพระเอกนางเอกหรอกแต่ว่าเราก็อันไหนที่เราพอทำได้อย่างเงี้ย คิดอยู่นี่ว่าจะล่ำหมูกระทะนี่
หมูกระทะมันก็ จ่วยเลยแล้ว
โสภา
โซฟาแล้ว
ง่ายๆไม่มีอะไรยาก แต่ว่าน่าจะทำเป็นพวกหมูย่างพวกส้มตำนี่แหละแต่ว่าเขาน่าจะ งดแอลกอฮอล์กันเพราะว่าโอ้ยคือจ่อยแถววะ
มีงาน
กล่องอันนี้ไหม
จ่อยแล้ว มันก็โซฟาแล้ว จ่อยกว่านี้ได้อีกเด้
<laughs> พอแล้ว
<laughs> เออ พี่น้องครับ เดี๋ยวไปเตรียมของเนาะ เดี๋ยวไปดูว่าน่าจะได้พวกหมูไก่แหละ
เนื้อด้วย
เนื้อด้วยบ่
เนื้อน่าจะ แต่ว่าผมก็น่าจะกินเยอะไม่ได้ เพราะว่าเวลากินเยอะทีไรเหนื่อยตลอด วันนี้ก็ล่อไป 8 กิโล
โอ้ สุด
แต่ว่ายังช็อกอยู่ เพราะว่าก็ยังไม่ลง เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปกินกับเสี่ยนนท์มา แต่ว่า
เป็นไง ขึ้นไหม
ขึ้นเยอะมาก เพราะว่ากินน้ำเยอะมาก น้ำหวาน
เออ โอเค ไปครับพี่น้อง จังใดก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ